Ready
ดีทูไฟ begin
จะเล่นตัวนั้นเหรอ ได
ค้อมโบเป็นโคตรดีอ่ะ ลองอีกที
相手になろう。
มาเห็น ไม่เรียกไม่เรียก ได้มีด่านเพิ่มไปอย่าง
มีเพิ่มแล้ว
อันต่อไปเติมสร้างของ จะได้มีด่าน
ไม่มันสลับกันเหมือนมันมีเงื่อนไขเหมือนคนแพ้หรือคนชนะจะได้เลือกการ์ด ใช่
เออเราหนักเสียสู้ใหม่แล้วดิ สู้ใหม่ ขอลองบนต้นวิว
โอ้ย
ฮิโรคามิ ฮิโรคามิ อุ้ย เรามันโหดไป
ตัวคนแต่ตีไม่โดนอะดิ
ฮิโรคามิ เฮ้ย
พิ้วมากเลย
อาจารย์มาช่วยหน่อย วัด น้ำ กังหันน้ำเฮ้ยอ๋อ กังหันน้ำ
わしがやろう。
อาจารย์
この場は任せた。
กังหันน้ำ
เฮ้ย สู้ไม่ไหววะ
わしを呼べ。
แย่เลย
勝負あり。
นี่น้องคนนี้มัน
อืม
เร็วมาก
2本目
ใช่เร็วมากเลย
โอ้ ไม่ถอยนะไม่ถอย
わしがやろう。この場は任せた。
ไปเลย
อ้าว ทำไมวันนี้มันลื่นวะ
นั่นแหละ
แปลกจัง พออัดปุ๊บเละ
わしがやろう。勝負あり。この場は任せた。
<laughs>
3本目開始。
เอามาทางเดียวกันด้วย
เฮ้ยแล้วพี่ มันเกะกะพี่
わしがやろう。
เนี่ยมันรัวไป
<laughs>
มันจะชนะไงเนี่ยตัวไอ้เราสุด
<laughs> คอมโบกับตัวจวดด้วยนะที่สำคัญ
มีโอกาสเล่นได้ท่าเลย
勝負あり。そこまで。
ว้า ใช่ไหมใช่ไหม
ตัวมันเร็วนะเร็ว เร็วกว่าน้อง ชื่ออะไรนะ
มาคโมะ
ถ้าได้ต่อคอมโบแล้วเร็ว
วันนั้นวิชันเล่นคู่ต่อกับตัวไหนอ่ะโคตรเร็วอ่ะรัวมากเลย
ต่อกับ พี่มา ต่อกับซาบิโตะไอ้รอบนี้เล่นลองเล่นซาบิโตะ
ただ
ตัดกันเป็น
前に進むのみ。
ซาบิโตะเหรอ
เมื่อกี้เล่นต่อคอมโบกับอาจารย์ที่ชุด
死ぬほど鍛えるだけだよ。
อ๋อ เขาได้เลือกเหรอ
ใช่เขาดันใหม่
เขายังไม่ค่อยได้ปลด มาเอาแต้มไปปลดด่านได้นะใน
ตรงไหนอ่ะ
ใน reward อ่ะไอ้ที่หน้า reward อ่ะ
เดี๋ยว
รางวัลอ่ะใช่
โอ้ย
มันไป
อิสึหรอจะสู้ยังไงอ่ะมันเร็วอ่ะ
開始。
โอ้โหไม่เคยเล่นตัวเนี้ย แอบเล่นยากอยู่นะเทนนิสเสีย
อุ้ยโห ตัวคอมโบเนี่ย
あ、いくよ。それじゃあまた。いつでも交代してあげるよ。
俺は準備できてるからな。
もっともっと血をびっくりさせるんだよ。
โอ้ย นอนเหรออุ้ยไม่น่านอนเลย
あ、いくよ。それじゃあまた。
เดี๋ยวไปเล่า
あ、いくよ。
โอ้ย
それじゃあうん、
โอ้ยทางนั้นคอมโบแล้วหยุดไม่อยู่เลยว่ะ
肺が大きくなってるよ。
เฮ้ย ตัวลอย
勝負あり。
ตัวลอย ไม่อยู่แล้ว
2本目開始。
ดูสว่าง
โอ้ไม่โดนอ่ะ
เอาทำไมตัวนี้มันมาใช้อันติได้ล่ะ นี่เราไม่พูดอะ
ไม่รู้ มันกดไงวะมันไปเช็ดได้ไงอ่ะ
なんかすごく遅いな。
อ้าวเขาเอาเข้าสลับตัวเหรออ๋อ
สับตัวนี้ได้หรอ
ใช่กดค้างไง L L B ค้าง
私に任せて。
กดอะไรวะไอ้กดเออนั่นแหละ
俺は準備できてるからな。
一の型。
大丈夫。
อยู่ไกลไป
あとは自分でやる。勝負あり。そこまで。
<chuckles> น่ารักว่ะ
รอให้ทำไมฉัน
มันได้แต้มเท่าไหร่แล้ววะ ถ้าได้แต้มเยอะๆเอาไปปลดได้แต่แต้มเขายังไม่เยอะเลย อืมพอเรา สู้เราได้แต้มเหรอหรือว่าอะไร หรือจำกัดวะ เหมือนได้มานิดนึงอ่ะ300หรือเท่าไหร่ แต่มันใช้หลักพันเลยนะ
一緒に
เอาตัวอะไรสู้กับวิชั่นดี
前に進
อันเล็กด่าน
開始。
โอ้โหเอาเซตนี้จริงๆเลยชอบจริงๆเลยนะ
大丈夫か。
โอ๊ยต้องทำนะ
あとは自分でやれ。
เฮ้ยเอาไม่อยู่เหรอ
いつでも変わる。
ไอเดียมันโหดสุดแล้ว ที่มีอยู่
切ってあげる。
โอ้ยเอาหลบเลย
大丈夫。
โอ้โห
あとは
เฮ้ยหยุดไม่อยู่เลย
どうした。お前の力はそんなものか。
ต้องหลบก่อนเหรอนี่
いつでも変われる。
水の呼吸、
หุ้ย อะไรอ่ะ
負の型。
อันตี้เหรอ
วันท่าที่9
水流しぶき。
วันเดอร์ฟลู
じゃあね。
อันตรายมากเลย
まだやる。
落ち着け。
เว้ย
遅いわ。
あとは自分。
โอ้แท้จีพอดีไม่ได้ดูแทน
ใช้บ้าง อืม เออ
แรงมากเลย
ไม่ต้องเอามือให้เขาก็ได้
ไม่ได้อ๋อนี่กดปิดไปแล้ว ได้แค่นี้
あんたと諦めたら。
あとは
ไล่กลับจ้า
遅いわ。
ทำไมจังหวะ เด็ก
<chuckles> อุ้ยแต่วันนี้ลื่นว่ะเนาะ
ทำไมวันนี้ไม่เป็นไร
どいつもこいつも死になさいよ。
ฟินิชชิ่งครับ
勝負あり。そこまで。
โอ้
しぶといわね。思ったよりも面白いわ。
อะไรอ่ะอุตส่าห์ต่อคอมโบขนาดนี้ให้บีใจร้ายอ่ะ เพราะฉะนั้นได้เลือกด่านนี้เลยเหรอ
ใช่ เลย
เอ้า50พอดีเลย ได้ฟัดกันแล้ว
มาน้ำมัน
開始。
น่าจะ ถ้าอะไรวะเนี่ย
ここは私がやりましょう。
อุ้ยทำไมเมาอ่ะชิโนบุเมาตายเลย
頑張ってくださいね。このままどこまで続けてください。
手伝いますよ。
ここは私がやりましょう。
อุ้ยท่าอะไรอ่ะเมื่อกี้
くださいね。
ทำได้ไงวะ
その調子ですよ。
ここは私がやりましょう。頑張ってくださいね。
ไม่มีตัว save อ่ะ
ตอน อ๋อ
ตัวน้อยก็เล็กก็ปวด
ปีศาจไม่มีตัวเซฟ
เล่นยาก
勝負あり。
คือตัว
2本目開始。
ไม่ใช่หรอกเขาไปฝึกเล่นมาวันนี้เขาเลยเก่งขึ้นไง
ここは私がやりましょう。頑張ってくださいね。
เกี่ยวปะ
เหี้ย
私の準備は整ってますよ。
視覚無限の項。その調子です。
ここは私がやりましょう。頑張ってくださいね。変わりましょう。
ตัว save พอดีหรอ
手伝いますよ。
เอ้าเขาสลับตัวแล้วเหรอ อ๋อโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
その調子ですよ。
かわせません。かわせませんね。
โอ้โหจี้ไม่โดน
回復を。ワクチン、視覚無限の項。
かわせません。ああ、行きますよ。
โอ้ยไม่โดนมันตีว่าว เนี่ยจับได้ไง ทำไง
กดค้างไงเมื่อกี้
กดเลยค้าง
กดโอค้าง
ได้เหรอ
手伝いますよ。
ลองดูบ้าง ไม่เห็นได้เลย
いつでも代わってやれるぞ。
น่าทำได้ไง
จับไม่ได้
行きます。
น่ะไม่ช่างกดไงเขาไม่เขากดไม่ได้วะ โอ้มันคือปุ่มไหนวะ
勝負あり。そこまで。
โอ้มันคือปุ่มไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
頑張りが足りませんでしたね。
ปกติถ้าเป็นจอยก็ 1 2 L L F
L F